อย่าลืมกำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับ ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับ นี่นะครับ ครับ มีเด็กๆ ต้องระวังครับ อย่าลืมนะครับ ปกติ อสม. จะเอามาแจกนะครับเนี่ย
ตาทำอะไร
ใส่ทรายอะเบต
ทรายอะเบตลงไปในบ่อปลาทำไม
ป้องกันลูกน้ำยุงลายลูก กำจัดลูกน้ำยุงลาย เดี๋ยวมันจะมากัดหนู ลูกน้ำยุงลายอ่ะ มันมาวางไข่แล้วมันก็จะมากัดหนู